เรียนท่านประธานค่ะ ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันสกุณาสาระนันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะ หลังจากที่ดิฉันได้ศึกษาเอกสารประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้แล้ว เอกสารฉบับนี้ไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับดิฉันได้เลยค่ะ ว่างบประมาณรายจ่ายฉบับนี้จะสามารถนำไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ เพราะอะไร ก็เพราะว่าสัดส่วนการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสิบสี่ แทบไม่ได้แตกต่างกับงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสิบสาม เลย งบประมาณถูกจัดแบบเดิม คนใช้งบประมาณก็คนเดิม ผลออกมาก็น่าจะเหมือนเดิมค่ะ วันนี้งบประมาณปี หกสาม รัฐบาลใช้เป็นจนเกือบหมดแล้ว แต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับประเทศได้เลย ปัญหาทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ท่านประธานคะ จริงๆแล้วการเป็นสสเขตนี่ก็โชคดีกว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะคะ ตรงที่ว่าสสเขตไม่ค่อยถูกหลอกค่ะ เพราะว่าเราเองลงพื้นที่เจอกับปัญหาจริงตลอดเวลาค่ะ ดิฉันแน่ใจว่าสิ่งที่ดิฉันเห็นมันเป็นคนละสิ่งกับที่นายกรัฐมนตรีเห็นเพราะท่านจะเห็นแต่ภาพความสำเร็จอะค่ะ ท่านจะเห็นแต่ตัวหนังสือ แต่ในความเป็นจริง ในเอกสารกับการปฏิบัติจริง มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ ขอย้ำว่ามันเป็นคนละเรื่องค่ะ ดิฉันจะขอหยิบยกเรื่องงบบูรณาการมาอธิบายประกอบนะคะ เพราะดิฉันเห็นว่าการบูรณาการนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้การบริหารงบประมาณแผ่นดินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ขอสไลด์ด้วยค่ะ ค่ะ แผ่นต่อไปค่ะ ในแผนภาพนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า สำนักงบนะคะ จำแนกงบประมาณตามแผนยุทธศาสตร์ มีงบบูรณาการอยู่ถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่พอไปดูในเล่มขาวคาดแดงนะคะ เราจะเห็นว่า งบอันนี้จะถูกกระจายไปตามกระทรวงต่างๆ แยกร่างจนจินตนาการไม่ออกเลยค่ะว่ามันจะกลับมาประกอบเป็นร่างเดียวกันได้ยังไง เมื่อบูรณาการถูกแยกไปตามกระทรวงแบบนั้น พอเอาไปใช้จริงก็กลายเป็นงบฟังก์ชันค่ะ งบบูรณาการก็ไม่เหลือความเป็นบูรณาการอีกต่อไป ประเด็นอย่างนี้ล่ะค่ะ ที่ดิฉันต้องการชี้ให้เห็น ว่ามันเป็นปัญหาที่ทำให้การบริหารงบประมาณไม่เป็นผลสำฤทธิ์ นั่นก็คืองบประมาณถูกใช้ไปหมดค่ะ แต่ปัญหาก็คงอยู่ การใช้งบประมาณแบบนี้เหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำค่ะ ใส่ลงไปเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล ขอสไลด์แผ่นที่สองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจากภาพในสไลด์นะคะ ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นว่างบประมาณมากกว่าร้อยละห้าสิบของงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดถูกใช้ไปแล้วไม่เกิดประโยชน์อย่างไร ซ้ำร้ายนะคะ ปัญหายังเกิดมากขึ้นกว่าเดิม ดูนะคะว่าสามยุทธศาสตร์หลักที่จะสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศในด้านต่างๆ ก็คือด้านสร้างความสามารถในการแข่งขัน มีงบประมาณร้อยละ สิบ สองจุดสอง ด้านเสริมสร้างศักยภาพร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ด้านการสร้างโอกาสความเสมอภาคทางสังคม ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง สามด้านรวมกันนี่มากกว่ากึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งหมดค่ะ สามด้านหลักๆนี้นะคะเป็นเรื่องสำคัญหากรัฐบาลบริหารงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะสามารถสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศได้งบประมาณปี หกสาม ก็มีโครงสร้างการจัดการงบคล้ายๆกันนี่ค่ะแต่พบว่าการบริหารงบที่ผ่านมาไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยความสามารถในการแข่งขันก็ถดถอยศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ก็ยังตกต่ำยิ่งการสร้างโอกาสและความเสมอภาคก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะจนวันนี้ประเทศไทยนี่ขึ้นอันดับต้นๆของประเทศละในเรื่องของความเหลื่อมล้ำท่านประธานคะ เราจะเห็นว่างบประมาณจำนวนมากถูกตั้งขึ้นมาและถูกใช้ไปแล้วไม่เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม ดิฉันตั้งข้อสังเกตนะคะว่าสาเหตุสำคัญก็คือหน่วยงานต่างๆไม่สามารถใช้งบประมาณอย่างบูรณาการได้จริงค่ะท่านประธานคะปัญหาของชาวบ้าน เป็นปัญหาที่ต้องอาศัยการแก้แก้อย่างบูรณาการจริงๆชาวบ้านไม่ได้มีปัญหาแยกส่วนไม่ได้มีปัญหาเป็นรายกระทรวงค่ะเช่นปัญหาด้านการเกษตรการแก้ปัญหาด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรเราต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่องปุ๋ยเรื่องเทคโนโลยีการพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงการตลาดแต่สิ่งที่เกษตรกรพบก็คือมันมาทีละเรื่องมาทีละครั้ง การบูรณาการนะคะหัวใจสำคัญก็คือจะต้องมีกรอบในเรื่องเวลาและก็เรื่องสถานที่แต่ทุกครั้งที่เกษตรกรได้รับการดูแลช่วยเหลือมันไม่เคยมาพร้อมๆกันค่ะ ท่านนายกคะท่านเป็นผู้ ที่พูดมาดิฉันไม่ได้หมายถึงว่าจะตำหนิข้าราชการ ตัวเล็กตัวน้อยที่ทำงานในพื้นที่นะคะดิฉันเข้าใจค่ะว่าระเบียบวินัยของราชการมันมีกรอบทำให้ท่านไม่สามารถทำอะไรไปได้มากกว่านี้แต่ท่านประธานดิฉันอยากจะฝากเรียนไปยังท่านนายกท่านเป็นผู้บริหารท่านต้องรู้การบริหารอย่างบูรณาการปัญหาการเกษตรไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของกระทรวงเกษตรค่ะแต่เป็นปัญหาของทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องนอกจากเรื่องไม่บูรณาการยังขาดการประเมินผลที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ค่ะงบบูรณาการนี้ประเมินความสำเร็จกันยังไง ที่เป็นรูปธรรมบ้างคะที่ผ่านมา ขอสไลด์ถัดไปนะคะ โครงการส่วนใหญ่นะคะที่เราทำกันอยู่ตรงนี้ก็คือเราใส่งบประมาณเข้าไปอาจจะมีการบูรณาการบ้างไม่มีบ้างแต่เราไม่ได้สนใจว่าปัจจัยที่ได้รับผลผลิตที่ได้รับนี่มันคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆปีเราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะใส่งบประมาณลงไปแล้วก็ปล่อยให้ผลที่เกิดขึ้นเป็นไปตามยถากรรมการประเมินบางครั้งมีค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ประเมินแล้วให้ประโยชน์อะไรนะคะจะขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการจัดงานแสดงสินค้า โอท็อป นะคะทุกปีเรามีมาเป็นเวลานานสิบกว่าปีแล้วนะคะแต่ทุกครั้งก็เราก็ใช้งบประมาณลงไป ผู้ประกอบการ โอท็อป ก็มาร่วมงานนะคะแต่ output เนี่ยมันมีค่ะแต่มันไม่ชัดเจนอย่างเช่นเราจะใช้วิธีการเข้าไปสอบถามว่ายอดขายเท่าไหร่ ผู้ประกอบที่มาเขาเขารู้ค่ะว่าเขาขายได้เท่าไหร่เขารู้อยู่ในใจแต่สิ่งที่เขาตอบออกมาคือสิ่งที่เจ้าหน้าที่อยากรู้หน่วยงานอยากรู้เพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขที่ไปถึงอธิบดีที่ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีจึงเป็นตัวเลขที่คูณเข้าไปสองเท่าสามเท่าท่านรู้บ้างหรือเปล่าคะทำไมถึงวิธีการง่ายๆที่จะประเมินว่าเราขายได้เท่าไหร่ก็แค่ใส่บาร์โค้ดเหมือนที่ในห้างสรรพสินค้าเขาทำเราก็จะรู้แล้วหรือว่าท่านไม่อยากจะรู้ข้อเท็จจริงค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะเสนอแนะรัฐบาลในประเด็นเรื่องการใช้งบบูรณาการให้มีประสิทธิภาพนะคะเรื่องที่หนึ่งนะคะขอสไลด์ถัดไปค่ะ รัฐบาลควรจะปรับสัดส่วนของงบประมาณให้และให้ความสำคัญของงบบูรณาการให้มากขึ้นลองมาดูนะคะ จากแผนภาพนะคะท่านจะเห็นว่าตรงกรอบสีเหลืองนะคะจะเป็นรายจ่ายนะคะเป็นงบประมาณที่ใช้ในหน่วยรับงบประมาณนะคะก็อยู่ตามกระทรวงต่างๆแล้วสีเขียวเล็กๆนั่นก็คืองบประมาณที่เป็นรายจ่ายบูรณาการนะคะ เมื่อเทียบสัดส่วนสองอันนี้แล้วเนี่ยหน่วยรับงบประมาณนะคะจะ เป็นร้อยละแปดสิบสองนะคะในขณะที่รายจ่ายสำหรับบูรณาการจะเป็นเพียงร้อยละสิบแปดดิฉันขอเสนอแนะว่ารัฐบาลควรจะปรับนะคะ งบประมาณสองส่วนนี้ให้มาเท่ากันค่ะคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนั่นก็คือยอด หกแสนเก้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะใช้งบประมาณได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นข้อที่สองนะคะที่ดิฉันอยากจะเสนอแนะก็คือต้องเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งบบูรณาการขอสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะการใช้จ่ายงบนะคะก็อีกฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นปัจจัยนำเข้านะคะการใช้แล้วก็ ลูกศรถัดมาก็จะเป็นการบูรณาการของกระทรวงต่างๆร่วมกันนะคะแล้วฝั่งขวาก็จะเป็นผลผลิตที่ได้รับนะคะ ในทุกๆรอบของการใช้งบประมาณจะต้องมีการพัฒนาอย่างรอบที่หนึ่งอาจจะใช้ปัจจัยนำเข้ามากนะคะผลผลิตได้น้อยแต่ในรอบถัดไปนะคะเราจะต้องสะท้อนปัญหามีตัวชี้วัดที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการเพื่อให้ในการทำงานในรอบที่สองเนี่ยใช้ปัจจัยนำเข้าน้อยลงแล้วก็ได้ผลผลิตที่มากขึ้นถ้าในทุกๆเรื่องนะคะรัฐบาลทำอย่างนี้เราก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆโครงการค่ะข้อเสนอข้อเสนอแนะข้อที่สามนะคะที่เพิ่งคิดขึ้นมาได้เพราะว่าได้เห็นท่านนายกได้กรุณามานั่งฟังตรงนี้นะคะซึ่งเป็นประเด็นสำคัญก็คือตัวผู้นำต้องมีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานแบบบูรณาการคนแรกที่ดิฉันจะขอเสนอให้แนะนำให้ปรับทัศนคติต่อเรื่องนี้ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีค่ะประชาชนไม่สบายใจทุกครั้งเลยนะคะเวลาที่ได้ยินท่านนายกบอกว่า ท่านนายกปรามเรื่องการปลูกสินค้าเกษตรไม่ว่าจะบอกว่าให้เลิกปลูกข้าวให้เอายางไปขายดาวอังคารนะคะท่านนายกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการตลาดท่านกังวลดิฉันเข้าใจเพราะท่านเองเคยบอกว่าท่านไม่เก่งในเรื่องของเศรษฐกิจไม่เก่งในเรื่องการตลาดแต่เมื่อท่านไม่เก่งในเรื่องนี้ท่านก็ต้องหาคนเก่งมาทำงานค่ะท่านทำไม่ได้แต่มันมีคนที่ทำได้ท่านต้องบริหารอย่างบูรณาการนะคะไม่ควรเอาความกังวลของท่านมาตัดโอกาสของเกษตรกร ดิฉันขอย้ำว่าท่านนายกต้องปรับทัศนคติใหม่เพราะความกังวลของท่านทัศนคติของท่านเป็นปฏิปักษ์ต่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยค่ะทั้งหมดนี้ที่ดิฉันอภิปรายไม่ใช่เพราะว่าดิฉันเป็นฝ่ายค้านดิฉันพูดในนามประชาชนจากใจของประชาชน ดิฉันอยากให้รัฐบาลตระหนักเสมอว่าหัวใจของการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายก็เพื่อนำไปแก้ปัญหาให้กับประชาชนโดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณภายใต้สถานการณ์ที่ประเทศต้องการพลิกฟื้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนในเวลานี้งบประมาณที่มีอยู่จำกัดทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดรัฐบาลต้องใช้อย่างมีประสิทธิภาพการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องยากหรอกค่ะเพียงแต่ต้องอาศัยความจริงใจจากรัฐบาลและทัศนคติที่ถูกต้องของรัฐบาลค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ